ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับ วันนี้เราจะมาบอกเล่าเรื่องราวนะครับในส่วนของหลักเกณฑ์และเงื่อนไขและวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับสำหรับในส่วนของ การจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับส่วนแรกนะครับก็คือมีน้ำท่วมขังตั้งแต่หนึ่งวันนะครับ หรือยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ไม่เกินเจ็ดวันและก็ต้องมีทรัพย์สินเสียหายนะครับแล้วก็กลุ่มที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่าเจ็ดวันแต่ไม่เกินสามสิบวันนะครับก็จะจ่ายให้ครัวเรือนละ ห้าพัน บาทนะครับในกลุ่มที่สองครับกลุ่มน้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่าสามสิบวันแต่ไม่เกินหกสิบวันนะครับก็จะได้ครัวเรือนละ เจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับน้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่าหกสิบวันขึ้นไปนะครับก็จะได้ครัวเรือนละ เก้าพัน บาท นะครับ สำหรับเงื่อนไขการจ่ายเงินนะครับก็จะต้องเป็นบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเป็นประจำในพื้นที่ที่ได้รับการประกาศนะครับเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยหรือประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับแล้วก็ต้องมีหนังสือรับรองนะครับผู้ประสบภัยที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกให้นะครับก็คือตามต้องมีหนังสือรับรองตามที่อบต.หรือเทศบาลออกให้นะครับตามพรบ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับมาตราสามสิบนะครับแล้วก็ต้องผ่านการประชุมประชาคมหมู่บ้านของแต่ละพื้นที่ ต้องผ่านการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการยื่นคำร้องอันนี้สำคัญเลยครับคุณผู้ชมครับในการส่วนของการยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับก็จะยื่นได้สองรูปแบบนะครับสองช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับก็ยื่นผ่าน ระบบออนไลน์นะครับโดยเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช นะครับ เอฟ แอล ดับเบิลยู โอ ดี หกห้า ดอท ดี ไอ เอส เอ เอส ที อี อาร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็ไปกรอกข้อมูลอัปโหลดเอกสารต่างๆนะครับหรือนะครับไปยื่นคำร้องด้วยตนเองพร้อมเอกสารหลักฐานที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือกรุงเทพมหานครนะครับก็คือไปที่อบต.เทศบาลที่ท่านมีภูมิลำเนาอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ที่ยื่นออนไลน์นะครับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือกรุงเทพมหานครก็จะดำเนินการตรวจสอบเอกสารนะครับหากว่าผ่านการตรวจสอบเอกสารแล้วนะครับก็จะดำเนินการประชุมประชาคมนะครับก็จะเสนอเรื่องให้คณะกรรมการพิจารณาความช่วยเหลือระดับอำเภอนะครับประชุมพิจารณาแล้วส่งต่อไปที่กชพจนะครับหรือคณะกรรมการพิจารณาความช่วยเหลือระดับจังหวัดนะครับประชุมพิจารณาแล้วก็เสนอเรื่องให้ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยเพื่อพิจารณานะครับจ่ายเงินผ่านธนาคารออมสินโดยเข้าไปที่ระบบพร้อมเพย์นะครับของประชาชนผู้ได้รับ ผลกระทบนะครับจากอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับสำหรับเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือลักษณะที่อยู่อาศัยประจำตามหลักเกณฑ์การจ่ายเงินนะครับว่าต้องยื่นเอกสารใดๆบ้างนะครับ ลักษณะที่อยู่อาศัยเป็นประจำนะครับที่อยู่อาศัยมีทะเบียนบ้านอยู่แล้วนะครับก็ให้นำหลักฐานเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับไปยื่นได้เลยนะครับสำหรับกรณีเป็นบ้านเช่านะครับผู้เช่านั้นนะครับเป็นผู้ได้รับเงินช่วยเหลือ กรณีบ้านพักอาศัยบ้านเช่ามีหลายชั้นนะครับก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเฉพาะชั้นที่น้ำท่วมถึงเท่านั้นนะครับสำหรับเอกสารหลักฐานก็จะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนและสัญญาเช่าหรือหนังสือรับรองการเช่าจากองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับหรือ อบตเทศบาลนั่นเองนะครับ สำหรับที่อยู่อาศัยอื่นๆนะครับซึ่งประสบภัยเช่นบ้านพักอาศัยอยู่ประจำแต่ไม่มีทะเบียนบ้านนะครับเหล่านี้นะครับก็จะสามารถนำหลักฐานนะครับเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับและให้กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับผู้นำนะครับลงนามรับรองอย่างน้อยสองในสามก็คือสองท่านนะครับก็มีหนึ่งกำนันครับสองผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้บริหารก็คือนายกอบตนายกเทศบาลนะครับร่วมกันลงนามนะครับอย่างน้อยสองคนนะครับก็ยื่นเอกสารหลักฐานได้นะครับ สำหรับที่อยู่อาศัยเป็นประจำนะครับที่อยู่อาศัยประจำที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์นี้นะครับก็คือเป็นบ้านพักที่หน่วยงานราชการจัดให้อันนี้จะไม่ได้นะครับ ในส่วนของ สรุปขั้นตอนการจ่ายนะครับเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับก็จะมีคร่าวๆแบบนี้นะครับก็คณะทำงานก็จะทำการสำรวจตรวจสอบลงทะเบียนพร้อมเพย์ให้นะครับ ท้องถิ่นนะครับก็คืออบตเทศบาลนะครับผู้นำชุมชนก็คือ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับสำรวจข้อมูลพื้นที่จัดพิมพ์รายชื่อจัดทำประชาคมร่วมกันนะครับของหมู่บ้านชุมชนรับรองข้อมูลจากนั้นนะครับอำเภอหรือสำนักงานเขตนะครับจะแต่งตั้งคณะทำงานสำรวจตรวจสอบข้อมูลของแต่ละหมู่บ้านชุมชนเสนอนะครับกชพอนะครับหรือคณะทำงานพิจารณาความช่วยเหลือระดับเขตให้ความเห็นชอบนะครับหลังจากนั้นสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับก็จะตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องเสนอกชปจให้ความเห็นชอบแล้วก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดรับรองข้อมูลนะครับแล้วก็จะจัดส่งเอกสารให้กรมป้องกันนะครับสำหรับกทมก็จะ ดำเนินการให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกทมนะครับตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องและรับรองข้อมูลนะครับส่งข้อมูลให้กรมปภ เพื่อให้ธนาคารออมสินพิจารณา จ่ายเงินช่วยเหลือนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับจังหวัดและกรุงเทพมหานครก็จะช่วยกันในการกำกับดูแลให้ประชาชนได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงนะครับเอาอันนี้ก็เป็นข้อมูลสาระสำคัญนะครับที่เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับที่ผ่านมานะครับก็หากว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับข้อมูลเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจหรือจะคอมเมนต์นะครับบอกพวกเราว่าต้องการทราบข้อมูลใดๆเพิ่มเติมนะครับเราจะได้ทำการค้นคว้าข้อมูลมาให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม